อุ้ยจุ่มมีง่าแม่งครับพี่น้อง
แม่น อืม
อุ้ย
โอ้ย
กำลังงามนี่สำนี้เนาะ
แม่นเห็นนี่ดีเด้พี่น้อง
<laughs>
เพิ่นแหลม สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้มาพ้อกันในเช้าวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองกับพาหาเห็ดปวกเนาะ ตามหาเห็ดปวก
แม่นครับผมพาพี่พาน้องเลาะฟังหวยเด้อครับมื้อนี้ฟังหวยฟังห้องแถวใกล้ๆบ้านเฮาเนาะแม่ก้องเนาะ
แม่นจ้า
ภายในเขตตำบลคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ยังบ่ทันได้เดินทางเข้าป่าเด้อครับ ยังเลาะฟังหวยเนาะ
จ้า ไปลุ้นไปชมนำกันเลยจ้า ว่ามื้อนี้เราตามหาเห็ดปวกสิพ้อสิหมานบ่ไปเลยจ้ะ
ครับผมจะได้ก็ไปลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิพอได้งัดแหน่บ่มื้อนี้เนาะ อ่ะไปลุ้นกันเลยครับผม ครับพี่น้อง พาพี่น้องมางัดอีกแล้วเด้อครับพี่
นี่แล้วก็ อืมจุ่มแดกแหกหมานเนาะ
งามๆครับผม
งามๆเลยจ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้ อยู่แถวฝั่งห้วย
จ้า
อยู่ อยู่ไกลบ้านเฮาเนาะแม่กองเนาะ
แม่นจ้ะ
งัดแม่กองงัด
เอ้ยหลุนหัวกระสุนเด้อพี่น้อง
<laughs>
อืมจ้ะ อืม
แกงหวานนะครับจำนี้
แม่นจ้ะ
ออกอีกแล้วครับรอบนี้เดี๋ยวแม่กล้องนี่
ใส่
นี่นี่ทางพี่
โอ้ยบ่เห็นเนาะ
เออ ตาบดีด้วยคน
โอ้ย นี่พี่น้อง
<laughs>
อืม
มานำกันสามสองคือเก่าครับพี่น้อง ต้อง
ทีมงานเก่านะ
แมนมิวหน่อยลูกอีสานนะกะ
เอ้ยมิวหน่อยอีสานบ้านนา
เอ้ยมิวหน่อยอีสานบ้านนาโทษหลายๆครับผม แล้วก็บาวคอนลูกอีสานเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปบอกให้อีสานคือกันเนาะ
ลง
<laughs>
ได้ ลงจ้ะ
อุ้ยจุ่มมีง่าแม่งครับพี่น้อง
แม่น เอาไหมเอาไหม
เออ เป็นจุ้มเลย
บ่ขึ้นเขาก็
เป็นเป็น
อืม
หากไผ่ปะ
แม่นจ้ะอยู่กอไผ่
แม่
อุ้ย <laughs> หักเลย
หอยกินเพิ่นเนี่ยว่าหั่นพอกองเอา
มา
จับออกละ
นี่จ้ะ งัดจ้ะงัด
เรามาด้วยกันเหมือนเดิม ทีมงานเดิม ออกใหม่ๆครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ลูบแห้งบ่ได้เด้อครับ น้ำนี่แทงมือ
เป็นหยัง อ๋อ
<laughs>
น้ำสิแทะ
แม่น
มันแทงมือแล้วบ่น้อ
<laughs>
มาเด้อจ้ะมาเก็บเห็ดปวกมาเด้อ
ต่อเลยครับผม
โอ้ย
โอ้ยแมงเอ้ยหอยหอยกัดเพิ่น
หอย หอยก็หอมคือกันเนาะ
แม่น
หวาน
หลังจากที่เที่ยวมาจอบ คุมือคุมือครับพี่น้องจอบโดนละ ในที่สุดก็พอกันเนาะ
อืม แม่นจ้ะ
มีแต่ดอกงามๆครับ
ใช่ล่ะ อืม มีขาเพิ่นเด้
อยู่
ขาเพิ่น
ขาบักใหญ่เลย เป็นหากไผ่เนาะแม่กองเนาะเป็นอยู่
แม่นจ้ะ
ใกล้ๆกอไผ่ก็เลยเอายากแน่ งามแฮงเอ้ย นี่ๆๆๆ ไปไปมุมนึงครับต่อกันเลยครับผม
อืม หอย คือจั่งหอยเป็นหอยเนาะพ่อเนาะ
ถือเหยียบแล้วครับนี่
<laughs>
ได้ใส่แสงสวยจักหน่อยเด้อพี่น้องเพิ่นอยากครึ้มแน่เนาะอยู่ฝั่งหอยครับผม
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ก็ยังเช้าแน่อยู่ตอนนี้ก็หกโมง ครับ
แต่ว่าเพิ่นหักครึ้มเนาะ
แต่ว่า
ต้นไม้หลายจ้ะ
นี่แสงแดดกำลังเห็นกำลังออก ดอกนี้
ดอกนี้ถูกเหยียบบ่หรือจั่งใด
แม่นถือเหยียบ นี่เอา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 ต้นไม้ได้ออกได้ไหมครับ
ป๊าด
<laughs>
<laughs> คือแตกดีแท้ นี่จ้ะ
หมานได้เช้าเลยครับพี่น้องมื้อนี้
ลองมาส่องกับพ้อนี่เนาะ
แม่น
จ้ะ
แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิน้อยหรือสิหลายก็ยังบ่ฮู้เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม
โอ้ยถูกเหยียบบ่นี่
แม่น ดอกบักใหญ่หนึ่ง
อืมจ้ะมันถูกเหยียบ
คันหัวดำนี่บ่เห็น
แม่น
เอากันอีกแล้วครับ
พ้อกันเหยียบพร้อมแล้วพ่อก้อง
เหยียบร้อยเลยดอกบักใหญ่เลยโอ้
โอ้
เฮ้ย
เบิ่งจ้ะ
เอ้ย ขาวอวบเลยนะ
เออ
ดอกงามๆเลยครับ
คัน คันบ่เหยียบเพิ่นเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น
แฮ่งสิงามแรงเด้อพี่น้อง
ก็ยังได้อยู่เหยียบเพิ่นก็บ่หัก
แม่นจ้ะ
เออ
ดอกนี้ได้บ่เนาะ
อืมมีกล่อง ยัง งัดอีกแล้วครับผมมัน
หมานอีกแล้วเนาะ
แน่น
จ้ะปวกเจาะเพิ่นพอก็
เสียงเห็ดปวกออกครับ
ใส่ดอกหนึ่งเราเห็น
อันนี้
เอาก่อนอุ้ยเจ้าของเห็น
<laughs>
อุ้ยบ่ลงพ่อกองเอ้ย
เครือดิงานทั้งไหมเออ มองเคยเก็บแหละครับ
อ่า
หลังจากที่มาจอบอยู่เรื่อยเนาะ
จ้า
ก็ยังดีครับที่ยังขออยู่มาเนี่ย ดอก งามเลยนี่
แม่นจ้ะ
นี่ถ้าผีอีกไม่ต้อง สองดอกสวยๆเลย
อื้อ
เอ้ยขา
โอ้ยเหี่ยว
ครับพี่น้องมันนี้ก็ พอกล่องก็ไม่กล่องผ้าเปลี่ยนไม้เด้อครับ ออกจากฟังไว้เฮามา รอปลามันต้องเมกน้องไม่กล่องนะ
แม่นจ้านี่ผลงานของเราจ้ะป่าบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
นี่ ครับนี่คือผลงานที่เราเก็บ มาจากฝั่งห้วยเนาะใกล้ๆบ้าน
แม่นจ้า
อ่ะมาหลุนกันต่ออยู่ป่ามันน้องเมกครับผม มาพอแล้วครับบ้านนี้
กำลังแหลมอีกคือเก่าเนาะ
แมน
อยู่หุ่นก็แหลมอยู่นี่ก็แหลมเด้อพี่น้อง
มาไกลๆเอ้ยมาแถวๆเก่าหมองเขาเก็บวานน้องเมกก่อนนะ
แม่นจ้ะ
ครับผมเขามาป่ามันน้องเมกเด้อครับผม มาน้ำกันเหมือนเดิมครับผมทีมงานเดิม สองมิวหน่อยอีสานบ้านนาครับ ไอ้บ่าวคอนลูกอีสานเนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กล่องไปจะได้หน่อย
เหยียบ
<laughs>
ได้ได้บ่ลองมึง
น่าจะ
ลองมึงก่อน
โอ้ห่างไม้เพิ่นก็นาคือกันเนาะ
โอ้ย แม่กองทีละดึงอ่ะ ได้แต่หัวเพิ่น
ดอกงามนี่นะครับพี่น้อง กำลังสวยๆเลย
อีดอกหนึ่ง
คือว่าโอ้ยขา
เออ อวบขนาด อุ้ย
<laughs> ตอนแรกเขาก็ว่าสิมาป่าน้องเมฆเลยคิดไปคิดมา อยากไปลองเลาะเบิ่งฟังหวยมองเคยเก็บเนาะแม่กองเนาะ
จ้า
กะไปพอหน่อยนึงครับพี่น้องเพิ่นกำลังแท่ง บ่คันหลาย
โอ้ยลงมาลงมา
ดอกงามแห่งกล่อง
เออ อืม อ้าว
โอ้ขาดอีกแล้ว
ขาขนาด <laughs> บ่เป็นหยัง งามคือเก่าจ้ะ เอ้ย เหมือนงะ
สวยๆเลย
งัดสามมือซ้อนนะเนาะพ่อกองเนาะ
<laughs> มีกล่องเพิ่นมวนงัดครับ
ได้งัดซุมื้อให้อยู่พี่น้อง
<laughs> แต่ว่าเฮ็ดปวกนี่เพิ่นก็จะจะเบิดรุ่นไว้เนาะแม่กล่องเนาะเพิ่นใหญ่ไว้
ใหญ่ไวก็เกิดเร็วแล้วล่ะนี่ยัง
แม่น
เห็นบ่ <laughs> นี่เกิดอีก
อู้ หากใหม่หลายแฮงครับ อุ้ย
เฮ้ย
มันนี่นะ มันนี่อู้ดอกงามแม่งเนาะจุ่มนี้เนาะ
กำลังดำๆงามๆจ้ะ เอ้ย
สวยๆเลย ต่อทั้งพี่ครับ
อุ้ย
เคลียร์ไว้ด้วยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะบ่เคลียร์ก็บ่เห็นเด้อจ้ะ
ยานเหยียบครับ
เอามือ เอามือลูบเบิ่ง <laughs>
ก็บ่ล่ะก็จะไปลูบจะได้เลยเพิ่งยาวหนึงเนาะ
เออ <laughs>
ผีไม่ต้องผีต้องไม่ต้อง ต้องผีครับ พี่ นี่ก็สวยๆ จุ่มสามจุ่ม
แม่นจ้ะ
จุ่มเดียวกัน
หมู่เพิ่นน่ะเพิ่นหักย้ายมาพี้เนาะ
แน่น แต่เพิ่นสิแทงอีกทีแล้วพอกองว่าน่าจะแทงกันอีกเนาะ
จ้า แทงไปเรื่อยๆค่ะอยู่
มองเก็บมื้อวานนี่เพิ่นก็แทงอยู่แต่ว่ามีห้อยพี่น้องเพิ่นมาเอาก่อนเนาะมีของเนาะ
อุ๊ย
อู้หู เรียบร้อยเลยคุ้มตาไป แล้วครับพี่น้อง เป็นหมู่เลย
กำลังแหลมๆจ้า
มันจะแหลมๆครับผม
โอ้ยรุ่นมื้อนี้รุ่นรุ่นแหลมเด้อพี่น้อง
สวยๆเลย
แม่นจ้ะ อือ
มันกล่องบ่เห็นคักเลยได้ยักดอกแล้วพอกล่องเห็นสามดอกเลยนะฮะ
แม่น นี่ดอกหนึ่ง เพิ่นถม
โอ้ยอย่าให้ฟงอีกได้
<laughs> จิ้ม ฝงจนถึงตา มือกล้องเด้อพี่น้อง
มาหมดกระบองตะกล่องมาเลยบัดนี้ สิเปลี่ยนคนเก็บได้บาทนี่ <laughs> อุ้ยงามแม่งครับพี่น้อง
เดี๋ยวดอกนี้คือจั่งเห็นอยู่
เป็นขาเป็นขาแมงกินเพิ่น
อ๋อ อ๋อ
เหลือแต่ขา สวยเลยเสียงพี่น้องคนอื่นกันวะ
แม่นจ้ะ
น้องคนก็มาหาเห็ดคือกันนะ
จ้ะ อืม
ไกลๆบริเวณแถวเก่าที่
เก็บหวานเนาะ
พวกเขาเก็บเมื่อวานนี่แหละครับ
อุ๊ยอุ้ย
อยู่ฟังฟังหวยมองเขาเคยเก็บเขาเก็บมื้อเช้าไปหาเบิ่งก่อนที่มานั่นก็บ่ บ่หลายเนาะแม่กองเนาะ
แม่น
ออกบ่คันหลายครับ
กำลังแหลมแต่ว่าก็กำลังสิสอดเนาะ
แม่นก็รุ่นๆเดียวกันนี่ล่ะ เฮ้ย อุ้ยมีแต่งามๆครับ โอ้
ขนาด
ใจเย็นนะต้องใจเย็นอย่างงานแห้งดิ
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เออ
เฮ้ย นี่ใช่ละ นี่ไม่ก็ เดี๋ยวให้กองเปลี่ยนมา
ยันเหยียบเพิ่นเนาะ
นี่เลย
ลายตา
หมู่เดียวกัน
หากไม้ใหญ่เขาก็
นี่นี่ทั้งพี่ก่อน
ใช่ล่ะนี่เด้เนาะ
นี่ จุ่มโอ้แดด
โอ้ ย เสียบบ่ลงเลยพี่น้อง
โอ้งามแฮะครับ
แหลมๆจ้ะ
งัดมันมวนนี่คือเก่าครับ
เอามือลูบเนาะพ่อกองเนาะ
<laughs> มีลูกแห้งได้ถุงมือบ่ได้ใส่
<laughs> อุ้ยหัก
มันเป็นหยังไว้มันเป็นเสื้อ
แม่นจ้ะ เออ
โอ้มีแต่งามๆเมื่อวานเฮายังว่าเฮาได้บานน้ำแหน่เนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
พี่พี่พี่
เอาทางพุ่น
เดี๋ยวสิลืม
อู้
ขาบ่ได้
เออ ใส่ขาเพิ่น
นั่นแหละ
ฮะเอาไปเฮ็ดเสื้อก็ได้ดอกเนาะ
เฮ็ดเสือนะ
นี่ดอกหนึ่ง
นี่ ยังอีก
นี่ นี่
โอ้อำพราง
อืมจ้ะ
<laughs> นี่นี่แม่กล้องนี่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 กลายไปยัง โอ้ยแม่กล้องนี่
บ่เห็นนี่เด้พี่น้อง
<laughs>
เพิ่นแหลม
บ่สีมันก็คือกับดินกับใบไม้น้ำเนียนน่ะ
แม่นจ้ะ
อันนี้เป็นยังคือลม
แม่กองเอาเสียมเขี่ย ก่อนหน้านั้นที่ละพี่น้อง บ่เห็นเพิ่นจ้ะ ของเพิ่นสีดำโอ้ย <laughs> อย่ามัน
หากไม้เพิ่นหลาย
แม่นจ้ะ
หากไม้เพิ่นหลายนี่
ดี
ถมไปเด้อเนี่ย
ฮะ
ถมเลยดอกนึง
อยู่ไส
นี่แหละนี่แหละ
ขาเพิ่น
บ่แล้วนี่นี่ นี่
<laughs>
สองหมดเลยนะ
แม่น
ฝากกันไปอีก เอ้ นี่เออ
เบิดแล้วนะ
นี่ดีนี่
โอ้ย มึงติล่ะพี่น้อง
<laughs> แม่ก้อง
แม่กล่องก็โพดโพดตา
แม่ก้องเหยียบหรือว่าจ้าข้างหลังนี่
ย่านอยู่ โอ้ยเต็มกำงามๆนี่จ้ะ
โอ้สวยๆเลย พี่ข้างหลังอีก
ใส่
ยังอีกอยู่ไหน พี่
โอ้ย แนมบ่เห็นพี่น้อง สามเนาะ
สามสี่กับขาเพิ่น
จ้องไว้เด้อ
แม่งแม่งกิน
เดี๋ยวก็เหยียบอีก
ขาใหญ่เพิ่นก็เลือกกินดอกใหญ่ๆได้แม่งก็ได้เนาะ
แม่นจ้ะ เบิ่งตินะขาเพิ่น
อือ
เออ
สวยๆเลยครับ พอกันอีกแล้วครับผม อุ้ย อันนี้แห่ง หัวกระสุนรุ่นเล็กรุ่น
จิ๋ว กำลังหวานๆเด้อพี่น้องซ้ำนี่
งาม หมูเดียวนั้นก็บ่หันนะครับนี่ต่อกันมานี่
แม่นจ้ะ
ห่างกันแค่ว่าหนึ่ง
อุ้ย อืม
มันเป็นหยังเขาก็จุ่มไว้เพิ่นเป็นเสือแน่แล้ว อุ้ยขา
อู้ขามันคือขาวดีแท้
ตะปุกงามๆ มานี่เลยเด้อครับพี่น้องมานี่
อือ เห็ดอุปุ
<laughs>
<laughs>
มาเนี่ยแต่เมื่อกี้ออกจากบ้านมั้งครับผมตั้งแต่เลาะที่แรก
แม่นจ้ะ
ก็เลยพากันปรึกษากันว่า มาเลาะเบิ่งแถวเก่าบ่ปัญหาเพิ่นมี ก็โชคดีคือเก่าครับผม ป่าบ้านน้องเม็กครับป่าบ้านน้องเม็ก
เดี๋ยวดอกนี้ อืม
งามเลยครับผม ปวดข้างล่างคนอีก แดดแน่นะครับพี่น้อง อืมมื้อนี้แดดมื้อที่สองมื้อที่สามไปก่อน มื้อที่สองเนาะ
หน่อยสองเนาะเนาะ
แม่น
เห็ดหยังเนาะสิออกหรือเห็ดปวกนี่บ่
นี่แหละเพิ่นแดดให้เฮ็ดปวกนั่นแหละออก
โอ้ยนี่ยังดอกหนึ่ง บ่ก็เห็นอยู่นี่นี่
<laughs> เพิ่นบ่ทันพ้นดิน
ที่แรกเห็นสามได้สี่ดอก
ครับพี่น้อง มันเป็นงามๆเลย
อ่าเก็บเลยเก็บเลย เอ้ยพี่น้อง
เฮ้ยจุ่มสวยๆเลย
คักขนาดจ้ะ
อย่าจับมือแห้งนะ
ยัง
ก็จะแทงมือ
ว้า
<laughs>
แทงอีกแล้วโอ
โอ้ยไส้เดือนไส้เดือนเพิ่นเฝ้าไว้
้ย ตกใจ
อู้จุ่มนี่งามแม่งเลยครับ
แม่นจ้ะ
เบิ่งครับพี่น้อง
โอ้ย
กำลังงามนี่ซ้ำนี่เนาะ
แม่น
รุ่นนี้ละงามแห้ง
ชุบ
เอ้ย
ขึ้นเทื่อละสอง โอ้มื้อนี้เก็บเห็ดปวกม่วนเนาะบ่ก้องเนาะมีแต่รุ่นหัวกระสุน
แม่เป็นดอกเป็นดอกงามนี่ นี่ท่านี่อีก อันนี้ก็แกงแซ่บครับ โอ้เสียงรถพี่น้องมันก็
หาขนาดคือกันเนาะ
พี่น้องหาเฮ็ดหลายเด้อมื้อนี้
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ซ้ำรุ่นเดียวกันเนาะแม่กองเนาะ
แม่นจ้ะ
เมื่อวานเรายังได้มีรุ่นบานกับรุ่น รุ่นน้อยเนาะ
แม่น
มื้อนี้ถือว่าเราได้รุ่นเดียวกันเบิดนี่รุ่น กำลังงามๆรุ่นหัวกระสุน
อืม
อ่ะมากันต่อไปครับผมบ่เห็นครับผมเห็น
กำลังแหลมแหลมๆเนาะ
ย่างไปพอดีมือคมเอา
เจ็บบ่
เจ็บพอดี <laughs> กำลังงามครับผมแถมปิดเลย
อืม
สวยๆเลยครับผม พี่น้องมันก็ได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านนะครับผม ไปเบิ่งผลงานนำแม่กองเลยครับผมว่าพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดมื้อนี้ที่โศกสิมาหรือบ่เนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับผม
อ่ามาเบิ่งผลงานแม่ก้องพาหากินจ้ามื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดจ้ะสองไม้นะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม
จากลำห้วยลำหองตามน้ำบ้านแม่ก้องเนาะ
แม่นครับจากลำห้วยละเมิดครับผมจาก
แม่นจ้ะ
จากลำห้วยละเมิดแล้วก็มาป่าบ้านน้องเมฆน้องแม่กองเนาะ
จ้า
งัดเห็ดปวกครับผมพี่น้อง
มื้อนี้มีแต่เด็ดๆเด้อพี่น้อง มีแต่แหลมๆดำๆจ้ะ
มีแต่รุ่นออกใหม่ครับผม
แม่นจ้ะ เห็ดแดงเห็ดดินเฮาก็ได้อยู่เนาะแต่ว่าอยู่ทางลุ่มเนาะพ่อกองเนาะเฮาบ่ได้
ถือว่า แม่นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม
แม่นจ้าเบิ่งพี่น้อง โอ
ตะวันซ้อนบ่ครับตั้งแต่กำลังงามๆครับผม
ย ก็เกือบเต็มตาเนาะพ่อกองเนาะแต่ว่าเป็นตาน้อยจ้า
แม่นครับ ดอกเห็ดเพิ่นก็น้อย น้อยอีหลีเนาะแม่กองเนาะ
แม่นจ้ะมื้ออื่น
แต่ว่าก็พอดีแกงหวานนะ
มื้ออื่นก็คือสิสอดอีกเนาะพ่อของเนาะ
แม่น
สำหรับคลิปนี้แม่กองก็ขอฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่กองพากินเด้อจ้า
พอเราได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเราได้เบิ่งต่อๆไปเนาะแม่กองเนาะ
จ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าโชคว่ามานอยู่ครับผมจังไดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่คอยมาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทางช่องแม่กองพากินเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นำพี่น้ำน้องอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เอาพ่อไว้สำหรับนี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ